ญี่ปุ่นส่งทูตดับไฟ หวังคลี่คลายวิกฤตจีน ญี่ปุ่นที่ส่อเค้ารุนแรงขึ้นทุกขณะ ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและจีนกำลังตึงเครียดอย่างหนัก ประเด็นเรื่องไต้หวันกลายเป็นชนวนสำคัญที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายได้ญี่ปุ่น จึงเร่งส่งนักการทูตไปปักกิ่ง เพื่อหวังลดความร้อนแรงของสถานการณ์ แต่จะสำเร็จหรือไม่ ญี่ปุ่นกำลังพยายามอย่างหนักที่จะลดความตึงเครียดกับจีนที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของไต้หวัน ซึ่งส่งผลกระทบจนถึงขั้นที่ปักกิ่งออกมาเตือนพลเมืองของตนให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่น แต่ทำไมเรื่องไต้หวันถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนี้ สื่อญี่ปุ่นรายงานว่านายมาซาอากิ คาไนอธิบดีกรมเอเชียและโอเชียเนียกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น เตรียมพบกับนายหลิวจินซงอธิบดีกรมเอเชียของจีนที่กรุงปักกิ่งในสัปดาห์นี้จุดประสงค์หลักคือการอธิบายว่าความคิดเห็นของนางซานาเอะ ทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีหญิงของญี่ปุ่น ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายความมั่นคงของญี่ปุ่นแต่อย่างใดและเรียกร้องให้จีนงดเว้นจากการกระทำใดๆที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ แต่คำพูดของนางทาคาอิจิสร้างความไม่พอใจให้จีนขนาดไหนกัน ทำไมไต้หวันถึงสำคัญต่อญี่ปุ่น ไต้หวันอยู่ห่างจากหมู่เกาะทางตะวันตกสุดของญี่ปุ่นเพียง 110 กิโลเมตรเท่านั้น และตั้งอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินเรือที่สำคัญ ซึ่งญี่ปุ่นต้องพึ่งพาในการขนส่งน้ำมันและก๊าซ นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังเป็นที่ตั้งของกองกำลังทหารสหรัฐจำนวนมากที่สุดนอกประเทศสหรัฐอเมริกา และนี่คือจุดที่หลายคนมองว่าญี่ปุ่นอาจมีบทบาทในการปกป้องไต้หวัน หากเกิดความขัดแย้งขึ้นจริง ในการแถลงข่าวประจำวันเลขาธิการคณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่นกล่าวว่า ช่องทางการสื่อสารต่างๆยังคงเปิดอยู่ และกล่าวเพิ่มเติมว่าคำเตือนการเดินทางของจีนนั้น ไม่สอดคล้องกับทิศทางการส่งเสริมความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ในวงกว้างที่เอื้อประโยชน์ร่วมกัน เราได้ยื่นคำร้องอย่างหนักแน่นให้ฝ่ายจีนดำเนินมาตรการที่เหมาะสม ต้นตอของความขัดแย้ง ความตึงเครียดระหว่างจีนและญี่ปุ่นปะทุขึ้นหลังจากที่นางทาคาอิจิกล่าวต่อสภาเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าการโจมตีไต้หวันของจีนถือเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของญี่ปุ่น ซึ่งอาจทำให้ญี่ปุ่นต้องตอบโต้ด้วยการใช้กำลังทหารรัฐบาลโตเกียวมักจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงสถานการณ์นี้อย่างเปิดเผย เพราะไม่อยากยั่วยุปักกิ่งที่อ้างว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนของตน แต่การเงียบเฉยจะช่วยลดความขัดแย้งได้จริงหรือ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ People Daily ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ฉบับวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนระบุว่าคำพูดที่อันตรายของทาคาอิจิซึ่งกระทบกระเทือนจิตใจของทุกฝ่ายไม่ได้เป็นเพียงความประมาททางยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นการยั่วยุโดยเจตนาด้วย นี่คือจุดที่อาจจุดชนวนให้เกิดการตอบโต้ที่รุนแรงยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนางทาคาอิจิอาจมีโอกาสพูดคุยโดยตรงกับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีนในช่วงปลายสัปดาห์นี้ เนื่องจากคาดว่าทั้งสองคนจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกลุ่ม G20 ที่แอฟริกาใต้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน การเจรจาครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญหรือไม่ ด้านประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวันกล่าวกับผู้สื่อข่าว ในนิวไทเปว่าจีนกำลังโจมตีญี่ปุ่นในหลายแนว ผมเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดต่อไป และขอเรียกร้องให้จีนใช้ความยับยั้งชั่งใจ และแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับการเป็นมหาอำนาจมากกว่าเป็นผู้สร้างปัญหาต่อสันติภาพ และเสถียรภาพในภูมิภาค นายทาคาฮิเดะ คิอุจินักเศรษฐศาสตร์บริหารของสถาบันวิจัยโนมุระกล่าวว่า หากความขัดแย้งนี้ยืดเยื้อและนักท่องเที่ยวจีนลดลงราว 25% เท่ากับในปี 2012 ซึ่งเป็นช่วงที่มีข้อพิพาทเรื่องหมู่เกาะเซนกากุ ที่จีนเรียกว่าหมู่เกาะเตี้ยวหยู อาจส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ แล้วผลกระทบต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่น จะรุนแรงแค่ไหน หากจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงมากขนาดนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่น จะชะลอตัวลงมากกว่าครึ่งหนึ่งของการเติบโตประจำปีปกติ นายคิอุจิกล่าว ขณะเดียวกันหุ้นที่อ่อนไหวต่อการท่องเที่ยวในตลาดโตเกียว ราคาลดลงรับข่าวหุ้นของผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าอิเซตัน มิซึโคชิลดลงมากกว่า 10% ในการซื้อขายช่วงต้น และเจแปนแอร์ไลน์ลดลงมากกว่า 4.4% นี่เป็นเพียงสัญญาณเริ่มต้นของผลกระทบทางเศรษฐกิจหรือไม่ แล้วคุณล่ะคิดว่าญี่ปุ่นควรมีท่าทีอย่างไรต่อจีน ในประเด็นไต้หวัน การประนีประนอมหรือยืนหยัดเพื่อผลประโยชน์ของชาติ ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย